เอาแล้วนะ นี่ถ่ายแล้วใช่ปะ
อืมครับ
สมายทีสวัสดีค่ะ หนูแนนนะคะ วันนี้นะคะเป็นช่วงเช้าเลยก็ จะมา รีวิวสรุปงานส่งซ่อม iPad โมเดล A1893 สี Rose Gold นะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องมาในอาการเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยช่างได้ทำการซ่อมโดยการใช้วิธีซ่อมเมนบอร์ดนะคะ แต่ว่า เราจะ test ฟังก์ชันต่างๆภายในไม่ได้นะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าเขามา sign in แล้วก็ ใส่รายละเอียดของเขาเข้าไป test เองนะคะ อันนี้เครื่องซ่อมเสร็จแล้วเปิดติด หลังจากเปิดติดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา clean เครื่องทำความสะอาด ให้เครื่องเหมือนเครื่องใหม่กันเลยนะคะ แล้วก็ค่อยโทรแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าเครื่องซ่อมเสร็จแล้วเปิดติดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังชาร์จแบตอยู่ ก็สถานะแบตชาร์จเข้าปกติค่ะอยู่ด้านนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้น้ำยา เช็ดทำความสะอาดคลีนเครื่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะมี iPad นะสนใจส่งซ่อมก็ เข้ามาซ่อมกับทางร้าน Smile IT Service ได้เลยนะคะ เรารับ iPad เกือบจะทุกรุ่นนะคะ ถ้าไม่เก่าจนเกินไปลองสอบถามราคาและระยะเวลาในการซ่อมคร่าวๆเข้ามาทางหน้าเพจ Facebook กันก่อนเลย หลังการซ่อมเนี่ยนะคะมันก็จะมี ในส่วนของคราบต่างๆ เพราะว่าช่างเขาต้องทำการแกะตัวหน้าจอออกมาถึงจะเข้าไปซ่อมฮาร์ดแวร์ภายในได้ เราก็จะมา clean ทำความสะอาดเก็บรายละเอียดตรงขอบๆนี้กันนะคะ น้ำยาก็ควรจะเป็นน้ำยาที่สามารถนำมาเช็ดหน้าจอ iPad iPhone ได้นะ อย่าใช้น้ำยาอะไรที่เขาไม่ได้รองรับพวก ตัว คราบหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเครื่องจะลอกแล้วก็เป็นรอยด่างนะ นอกเหนือจาก iPad ก็จะเป็นพวก iPhone Apple Watch ก็รับทำนะคะ ติดปัญหา อุปกรณ์สื่อสารตัวไหนถ้าเป็นของ Apple ก็นำเข้ามาสอบถามทาง Smile IT Service ได้เลยค่ะ พวกเครื่อง Mac ก็รับทุกรุ่นนะคะ โน้ตบุ๊ก ถ้าเป็น PC จะรับเฉพาะลงซอฟต์แวร์นะคะ ไม่ได้รับ ซ่อม PC iPad เนี่ยส่วนใหญ่พักหลังมาก็จะเจอเป็นพวก โดนน้ำเปล่า มาน้ำฝนหรือว่า เปิดไม่ติดเองซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการเมนบอร์ดทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่แนนไลฟ์สดอยู่ก็อยู่ที่สาขาเมกะบางนานะคะ สะดวกหรือใกล้สาขาไหนของ Smile IT ที่สุดก็เข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าคนอยู่แถวลาดพร้าวก็อาจจะไปสาขา Union Mall อยู่แถว บางนานะคะ ก็มาที่นี่ได้เลย แล้วก็จะมีตรงอโศกนะคะ เทอร์มินอลอยู่ชั้น2ค่ะ เช็ดทำความสะอาดพวกคราบกาวเนี่ยก็ ต้องใจเย็นๆกับมันนิดนึง มันเป็น อะไรที่ละเอียดอะค่ะเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ สมายไอทีสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ของมือสองค่ะ เป็นของมือหนึ่งที่มันมีตำหนิก็ต้องส่งไปเคลมอะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มี ใช่ค่ะ ไม่มีแบตเตอรี่แน่นอนค่ะ มือหนึ่งค่ะ เหมือนกับเราสั่งของเขามาแล้วมันไม่สมบูรณ์อ่ะ เราก็ต้องส่งไปเคลมอะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ก็ อันนี้ เป็นหลังการที่คลีนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สะอาดเหมือนใหม่เลย ด้านหน้าก็นี่ค่ะ คลิกเลย แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ลูกค้าเขามาดึงออกเอง มันจะได้ความรู้สึกที่โอเคกว่าเนาะ ออกมาก็จอเงาเหมือนใหม่เลย ตัวนี้นะคะ เป็น iPad A1893 สรุปงานส่งซ่อมอาการเปิดไม่ติดด้วยวิธีซ่อมเมนบอร์ดค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นันลาไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ